แอฟก็ไม่ค่อยมีดราม่าอะไรกับคุณปู่นะ <laughs> รักกัน ค่ะ
พี่แอฟไปเยี่ยมตลอด
Happy birthday แล้วก็โอเค เป็นคนดีของหมามิ อย่าดื้อนะ โอเค
I love you.
โอเค
คุณย่าด้วยคุณย่าด้วย
โอ้ย
วันเกิด
มานั่งเดี๋ยวนั่งก่อน
ขอพรวันเกิด
จ้า วันพุธ ขอให้ปีใหม่เป็นเด็กดีนะคะ เป็นที่รักของทุกๆคน ใครเห็นใครก็รักนะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ
Happy New Year and Happy Christmas แล้วก็